มาทำกุ้งแห้งนะคะ ไว้ทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะพามาทำกุ้งแห้งนะคะ ควรจะมีติดครัวเรือนไว้ทุกบ้านเลยนะคะ เราจะมาทำง่ายๆให้ดูเลยนะคะ ว่าการทำกุ้งแห้งนะคะ ไว้ทานเองที่บ้าน ขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ กุ้งออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวสวยงามพอดีเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตัวใหญ่ๆทำกุ้งแห้งออกมาพอดีเลยนะคะ ได้เนื้อๆเลยนะคะ อันนี้นะคะมันก็เป็นกุ้งที่เราสุกแล้วเนาะก็คือ2โล7ขีดนะคะ เราจะมาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนะคะ ให้มีความเค็มนิดนึงนะคะ ให้มีพอมีรสชาตินะคะ ก็ไม่ถึงกับเค็มมากนะคะ เราทำทานเองไม่ต้องเค็มมากนะคะ เราจะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันนะคะ ทั่วนะคะ ใส่อีกนิดนึงค่ะ เพราะเราทำเยอะนะคะ ให้มีออกเค็มๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเกลือนะคะ คลุกให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ใส่ถุงมือป้องกันนิดนึงก็ดีนะคะ เพราะว่าหนวดกุ้งเขาจะคมมากนะคะ ไม่งั้นเขาจะจิ้มนิ้วนะ เจ็บมากๆเลยนะคะ ถ้าเข้าไปใต้เล็บนะไม่ต้องพูดถึงนะ เจ็บปวดถึงใจเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะคลุกเคล้านะคะ กุ้งกับเกลือนะคะ ให้เข้ากันดีเลยนะคะ ก็คลุกกุ้งนะคะ ส่วนผสมกับเกลือนะคะ ชิมดูให้รสชาติ มีรสชาติเค็มนิดหน่อยนะคะ เราก็จะเอา เข้าอบเลยนะคะ อันนี้นะคะจะใช้ทิชชู่ทำครัวนะคะ รองก่อนนะคะ เพราะว่า เราไปตากตอนแรกไปอบตอนแรกนะคะ เขาจะมีน้ำออกมาจากกุ้งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะ ทำแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาใส่ถาดนะคะ เกลี่ยให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาไว้รอเลยนะคะ เราวอร์มเตาที่ 150 องศานะคะ ให้เขาร้อนนะคะ ก่อนที่เราจะอบนะคะ เราก็จะลดลงเป็น 110 องศานะคะ ให้ร้อนเหมือนแดดนะคะ ถ้า 150 องศานี่เขาจะ แรงไปนะคะ แต่ว่าเปิดให้แรงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะลดเตาลงประมาณ 100 หรือ 110 องศานะคะ เหมือนตากแดดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะ เข้าอบเลยนะคะ เราก็จะปิดเตาอบนะคะ เราก็จะลดไฟให้เหลือ 110 องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนแรกนะคะ เราสตาร์ท 150 องศานะคะ แล้วเราก็จะลดให้เหลือประมาณ 100 องศาก่อนนะคะ ให้อบให้เป็นความร้อนเหมือนแดดนะคะ ที่เหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะ เราจะใช้หม้อ อบ ไร้น้ำมันนะคะ ก็สามารถ ใช้เป็นที่ตากของได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่รองนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตะแกรงนะคะ เราค่อยมารินน้ำออกเอานะคะ ตอนแรกเนาะ ทอดไร้น้ำมันนะคะ แอร์ไฟของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถ ใช้ตากแทนแดดก็ได้นะคะ จะมี สตาร์ทเลยนะคะ สตาร์ทนะคะ แล้วก็จะมี dehydrate นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือการที่เรา ตากนะคะ temperature ก็คือความร้อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นพวกผักผลไม้จะใช้ประมาณ 60 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งหรือเนื้อนะคะ จะใช้ประมาณ 70 องศานะคะ แล้วก็จะตั้งเวลานะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมงแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะ 6 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะสตาร์ทเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวประมาณ 2 ชั่วโมงเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะค่อยรินน้ำที่เขาจะออกจากตัวกุ้งด้วยนะคะ ค่ะ พอเราอบมาสักพักหนึ่งนะคะ เราต้องเอากุ้งนะคะ เขาออกมารินน้ำด้วยนะคะ เพราะว่า น้ำเขาจะออกมาจากกุ้งนะคะ เราก็จะเอากระดาษทิชชู่นะคะ ที่เราซับน้ำนะคะ ออกนะคะ การที่เราใช้กระดาษทิชชู่ทำครัวนะคะ เขาจะไม่ยุ่ยนะคะ เขาจะเป็นแผ่นนะคะ เราจะเอาออกง่ายนะคะ เดี๋ยวจะขอเทให้เสร็จนะคะ ก็เอากุ้งนะคะมารินน้ำออกนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่นะคะทำครัวที่เรา ซับน้ำนะคะ ออกให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอากุ้งเข้าไปอบจนแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็อบเข้ามาได้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกๆ2ชั่วโมงนะคะ เราก็ค่อยๆกลับ เขาแบบนี้ด้วยนะคะ ให้เขาทั่วถึงนะคะ นี่นะคะ เสียงเปลือกก็เริ่มใกล้จะกรอบแล้วนะคะก็จะอบต่ออีกนะคะจนกว่าเขาจะแห้งสนิทเลยนะคะ อบไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กุ้งแห้งที่เราอบมานะคะอบทั้งหมดนะคะ6ชั่วโมงนะคะ ไฟนะคะ100องศาหรือว่า110องศานะคะ นี่นะคะมาเช็คดูนะคะว่าได้ที่หรือยังแห้งดีหรือยังนะคะเห็นไหมคะจะมีเสียงกรอบๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวาง ใส่กระด้งนะคะจะใส่กระด้งเพราะว่าเขาจะระบายได้ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่มีความชื้นนะคะให้เขาเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทุบกันนะคะ จะเปลี่ยนมาใส่กระด้งแบบนี้นะคะเขาจะได้ระบายความร้อนได้ดีนะคะจะได้ไม่เป็นไอน้ำนะคะ เดี๋ยวให้เขาเย็นสักพักนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะ จะมาดูวิธีแกะเปลือกกันนะคะ ค่ะกุ้งเราก็ เริ่มจะเย็นตัวลงแล้วนะคะเราจะใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ ใส่ทีละน้อยประมาณนี้นะคะแล้วก็ซิปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ให้ดูใกล้ๆนะคะ เราก็ไม่ต้องซิปจน แน่นนะคะให้มีลมด้วยนะคะไม่งั้นถุงเขาจะแตกนะคะเราก็จะเอาสากนะคะ ทุบๆเลยนะคะ ให้เปลือกกุ้งเขาแตกออกจากตัวกุ้งนะคะ ทุบแบบนี้เลยค่ะ พอเราทุบนะคะได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะ เทนะคะใส่ถาด ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทุบแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาเลือกดูกันนะคะ เห็นไหมคะที่เปลือกเขายังแกะออกไม่หมดนะคะก็สามารถมาแกะ ออกแบบนี้ได้นะคะ เราทุบก่อนมันจะง่ายเห็นไหมคะเขาจะร่อนออกเป็นกุ้งเป็น เห็นไหมคะเขาจะร่อนออกให้ง่ายๆแล้วเราค่อยไปผัด ไอ้เปลือกกุ้งเขาออกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะเราจะใช้กระด้งนะคะผัดเอาเปลือกเอากากเขาออกนะคะแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะที่นี่อากาศหนาวไป ผัดแบบนี้ข้างนอกไม่ได้นะคะ ก็จะผัดแบบนี้นะคะในครัวเอานะคะ ถ้าเกิดมานั่งเก็บทีละอันเปลือกออกจะใช้เวลานานนะคะ จะใช้เวลาผัด เหมือนใครเคยผัดข้าวนะคะแถวต่างจังหวัดนะคะยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะ ร่อนออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีผัดกากเขาออกก่อนนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งวิธีนะคะ ถ้าเกิดใครผัดไม่เป็นนะคะ เราใส่ ตะกร้าแบบนี้นะคะ ที่มีรูนะคะ แล้วก็ ใช้เขย่าเขย่าออกนี้ก็ง่ายดีนะคะ ให้เปลือกเขา ร่วงลงไปใน หาอะไรรองไว้แบบนี้นะคะ ไม่ยากค่ะ การทำอาหารไทยนะคะ ขั้นตอนจะเยอะหน่อยนะคะ เราต้องมีความพยายามนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กุ้งแห้งนะคะ ที่ไร้สารนะคะ ไร้สีนะคะ ไว้ทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้กุ้งแห้งนะคะ ไร้สีนะคะ ไร้สารเคมีนะคะ ไว้ทานเองที่บ้านเป็นยังไงมั่งคะ ตัวใหญ่ๆสวยงามมากเลยนะคะ เราก็สามารถใส่ขวดโหลนะคะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลวกน้ำร้อนนะคะฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ หรือว่าเอาไดร์เป่าให้แห้งสนิทนะคะ อย่าให้มีความชื้นนะคะ เราสามารถเก็บใส่ขวดโหลไว้ในตู้เย็นนะคะ ไว้ได้เต็มที่ประมาณ 3-4 อาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดนานกว่านี้นะคะ แนะนำให้แช่แข็งนะคะ ไม่งั้นนะคะ กุ้งแห้งเราจะขึ้นรานะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นแนวทางให้ทุกคนนะคะ ได้ทำกุ้งแห้งนะคะ ไว้ทานเองที่บ้านนะคะ จะทำเมนูไหนๆก็อร่อยนะคะ